หาเก็บมากระปูน้อยเด้อ
สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็มาเกี่ยวข้าวนะคะ ไปไว้อยู่หิมฝั่งพุ้นลูกเกิบนะ ถอดลูก นี่นะคะ พากันเก็บเอาอีปูเด้อ อ้อมล้อมนี่ก็ยังมีหมดอยู่นี่ เนี่ยเฮาไปเด้อลูกเด้อ เพื่อป้าทอบเกี่ยวก่อนเด้อ
อุ้ย ปลาคอเฮ้ย
โอ้ นี่นะคะ ป้าถอนพาหลานๆ เก็บอีปูกับปลาเด้อค่ะเด้อ
เออ ใส่เลยลูก ใส่เลย
ไป เดี๋ยวเฮาก็ย่างไปเลาะคอมคิมนี่เด้อ เพราะเราลงน้ำตมไม่ได้นะคะ ตีนจะเน่า นั่นเด้อถอน โอ้ นึกว่าปลาคอลอกนอนโคโลอยู่ เดี๋ยวให้ป้าเมฆเกี่ยวข้าวออกก่อนเด้อ นี่นะคะ ก็หลายคนอยู่นะคะ 20 คนพุ้นล่ะ กระจัดกระจายกันอยู่ปานลูกเขียดลูกน้ำ โอ้ อยู่มุมนี้ก็มีเด้อค่ะเด้อ มุมนี้ก็มีเด้อค่ะ มุมนี้มีอยู่สามท่านนะคะ เอาเข้าร่ม <laughs> อันนี้ก็ถือคู่เวิร์นหากะปูน้อยเด้อค่ะ เอาไปกินกับตำบักหุ่งมื้อแลง นั่นๆๆ ปั๊บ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  นั่นน่ะ เอาแม่น้อยอีปูนะ เออ อีปู ผล ยายถอนลุยขี้ตมเลยเด้อ ยายถอนนี่ ได้บ่เอาแย้ม มีได้บ่
เบิ่ง เดี๋ยว
ปลามันอยู่ทางนาพู้น มันยังไม่ทันฮอด น่าแม่กะปูน้อยนี่ น้อยนี่ นี่ นี่ อีปูนี่ นี่ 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 เอ้า ทอดแซ่บเด้อ
ชิโร่แม่กะปู
นี่ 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 เอาไหมแม่ เอาไหมแม่ คุบไหม คุบไหม
ไปตาม
เดี๋ยวขอสัก 8 นาที คนก็หลายอยู่ ฝั่งพุ้นก็เต็มอยู่เด้อค่ะเด้อ ถ้ามันสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ
เอาอยู่แบบป้าแม่
เอาเลยลูก เอาเลย
เอาเลย เอาเสื้อโลด แม่กับอ้อยเอาไปโลด ต้มโคเสเดียวแซ่บเบิด
เห็นหอยนำ
หอยบ่เอาหอยนะ นี่นี่นี่ เบิ่งป้าเมฆเก็บปูหน่อย เออ เออ เอาละแม่ ไหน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  ปลาเข็ง นี่ปลาเข็งหน่อยเด้อค่ะเด้อ เอาไปปล่อยลงถัง คันมันมีตายไปปล่อยลงโอ่ง ดูดู เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งป้าถอน เก็บกะปูน้อย หลายคักผู้
ปลากระดีปลากระน้อย
นี่จุตมแล้วเมื่อกี้
เอาแล้วเนี่ย เอา
เอามาให้ป้าเมฆแล้ว เอาคู่มาให้ป้าเมฆ
เดี๋ยวเมฆเดี๋ยวเขา
เฮ้ยๆ ต้องเฮ้ยแย้มมาเกี่ยวตรงพี่
เหยียบอันนี้ได้มันมาแม่
เหยียบเลยลูก
เหยียบเลย
ระวังมันบาดตีนเด้อ
ไปเดี๋ยวส้มนี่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 อีปูหน่อยนี่อีปูหน่อยนี่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปูหน่อย
นี่
นี่เด้นี่เด้
ได้เอามาเบิ่งดูอีปูหน่อยนะเอามาเบิ่งดู นี่ค่ะ มีปลาคอล็อกปลาคอน้อย มีปลาเข็งหน่อยด้วยปลากระเดิดนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะน้องปาล์ม
ปูน้อย
สวัสดีค่ะแหมเอาทอดเกิบน้อยทอดไว้เกิบนะมะละหาดมะละหาดผูอีปูลายแท้ผูนั่นนั่นนั่นอีปูมาแล้วนั่นนั่นนั่น
เด้
เอาไหม
ปูนะ
อืม
ปูชั่วเอ๊ะปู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 สองตัว
อืม
อันนี้ปั๊ม
อืมทั้งเกี่ยวข้าวทั้งเก็บอีปูเอาไว้ค่อยเท่าจุ่มเดือนนี้ละค่อยนะ
ปูพะโลนี่นะ
ลูกแม่นป่าบ่
นี่นี่
หูอีปู
โอ้ยต้องให้แม่เจ้าจุก
บ่ข่อยบ่เคยจกหูเด้อ
แม่นบ่
อืมข่อยย่าน
เดี๋ยวนี่อีปูนะ
อืม
ยังทอดเฮ้ยมันไปทางคุณไหม
เฮ้ยหลายเลยตา
อันนั้นเป็นฝาซีเสื้อเหลืองเด้อค่ะเด้อ
อันนี้
<laughs>
เห็นเลขตั้งบักหลายตัว
ป่านั่นละถ้าเขาเกี่ยวข้าวก้อนน้อย ไหน โอ้คือหลายแท้
เอ๊ะเอ๊ะนี่นี่นี่
อืม อืมไปไปไป
ใหญ่
เออเออระวังมันหนีบมือเด้อเลยเออถอนมึงเนี่ยนะตัวใหญ่แท้ตัวใหญ่แท้เอาเอาเอา
ใช่เลยใช่คู่
เอาเสื้อคู่นี่ปลาเมฆก็จนวินน้ำแล้วพู
เอ้ยปูตัวใหญ่นะไม่หลุมลองจกลงไปดูสิลึกมาก
กระปูน้อยนะโอ้ย
อืม
มันคือลูกกระปูใหญ่เมื่อกี้ไงใช่ลูกกระปูใหญ่เมื่อกี้นี่ลูกปูใหญ่
เดี๋ยวพาย่างส้มเด้อค่ะเด้อนี่ข้าวเหลืองอลามเลยนะคะนี่เดี๋ยวดูต่อเนาะค่ะเนาะต่อเลยเนาะค่ะเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
งมโจกหา
ง่วมแม่เนี่ยไปเน้นข้าวลงแม่หน่อย
งม
พูด
เออเอากระปู
โตอยู่บางทีโตขนาดนี้
เออนั่นล่ะ
นี่เด้มังหูนี่น้อยนี่ เออ นั่นละ
ลีนหมด
เนี่ยฟ้าเข้าไปเย็บด้วยหน่อยเด้อ เห็นว่าไปเน้นข้าวลงเบนละปามปูอัน
คุณอะแล่นไปแล้วพู ไปแล้วพูไปข้างหลังพู
ได้อีตัวนี้
ผู้แย้มแดดจุลักจุลักอยู่
แล้ว
ไหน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 
นี่
โอ้ ปลา
กูมองหา ว้าวเกี่ยวข้าวออกสักก้อนยังงมยังงม
<laughs>
ปลาดุกลงปลาดุกลง
ว้าว ตัวใหญ่แต่
โอ้ตัวใหญ่เพิ่มเพิ่ม
สิเลยอย่าฟ้าอย่าฟ้า
โต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลายเลย
เดี๋ยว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  ไหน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  เบิ้ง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 น้ำแน่เบิ้งน้ำแน่ ตัวใหญ่เถอะบ่ถอน บ่ โอ้ไหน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 
นี่ไง
โอ้ย โอ้
โอ้
โอ้ใหญ่สำเห็นอีป่ามนี่ นี่นี่นี่ตัวใหญ่นึกปลาขอ
เฮ้ยตัวใหญ่ปู
นี่นี่เขายังไม่ทันคูบอายุ โอ้กระปูไปแล้วถอนพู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 
เฮ้ยเฮ้ย ปลาเค็ง
ถอนกระปูตัวใหญ่เธอไปแล้ว
กระปูไม่ค่อย
น่าพูพู พี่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 อ่องแดงอ่องหลางแดงอยู่ เออนั่นล่ะ
แม่จับปูจับอันนี้ได้
ฮะ
คิดได้
เอาถอนงมไหม
เฮ้ยปลาดุกปลาดุก
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเบังเมทอด
เอ๊ะป้าเพื่อนเนี่ย
เออ
ปลาหมอ
โอ้ยเพิ่นปักเพิ่นได้เนี่ยไปจับเลยลูก
นี่ยึดทั่วตีนด้วยนะ
เดี๋ยว
ทั้งปลาดุกทั้งปลาคออ้าววันนี้ <laughs> อี
ดีเบิร์ด อยู่ข้างหลังตีนหมอพี่เจ้าน่ะ
เนี่ยไปคูบลูกเนี่ยไปคูบเพราะป้าเมฆเอา
ปะเมฆนี่เขาไม่คุกนะ
นี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
คู่ก็น้อยพวดละมา
มันได้ละปะขอ
นั่นป้าจิ๋วได้ปลาคอแล้วเด้อ
ก็ได้มาละ
คอยบอกอีปั๊ม บอก
จับได้แล้ว
ไปถอนนี
หลายตัว่ ก็ได้อีกตัวหนึ่งจะไปบนนี้
มันลงขี้ตรงขี้ตีนเบิด
เออลงขี้ตีนเล็กน้อย
เอ๊ะ
เข้ามึงนี่นะหมุนมาละ
ที่เราฝัง
นี่อยู่นี่ตะเมฆ เดี๋ยวพี่เธอมันกระโดดมาถึงแล้ว
เมื่อเอาแหงมาเสิร์ฟไปลูกปะ
ป้าไปเอาแย้งมาเสิร์ฟป้า
ไปเอาแยงไปลูก
เอ้ยป่ามาไปเอาคู่แล้ว ฝ่าย
ปามไปเอาไปน้อยอีนางท่าใหญ่นะ
เอ้ยอยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ได้ ได้แล้ว
โอ้ไหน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  เอาพี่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 โอ้
ได้อยู่
โอ้ออกมาแล้ว ง่วมตัวเก้าอยู่นี่ละ <laughs> บ้าเหอะหลายตัวอยู่เป็น10มองเดียวนี่นะ เออถอนน่ะไปเกาะมองหันน่ะโอ้โหเขาน่ะ เออเขางบน่ะมองหันน่ะมันป่าทั้งเบิดน่ะไป
โอ้โอ้ กูจมไปเอาแยงไปหน่อยไปไปเอาแยงไป
ปามมันไปเอาแยงไปลูกไป ปามปาม เฮ้อ นี่อยู่นี่นี่มาเกาะอ้อเขานี่ เอาถอนแนมได้มันน่ะโยนป่ามันน่ะ <laughs> ติดกล้องพอดีเลย ผู้หลายแท้ โอ้ปลาดุกเพิ่นนี่โคโลอยู่นี่ อันนี้ปลาดุกเด้อค่ะนี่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 โอ้ โอ้ปลาดุกเด้อค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะนี่ เห็นบ่ ปลาดุกเพิ่นนี่มึงเอาแน่นี่ นี่นี่มันนอนโคโลอยู่ เด้น้ำโคกอีปามโคตรน้อยมันน่ะดิ พะนะยางไปมองมาทอดเกิบเนาะไอ้แย้ม เออทอดนี่มาปลาดุกนี่ มา หาปลาดุกได้นี่ นี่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 
จะได้กินไหมนี่ปลาดุก
ได้กิน อันดี โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน แม่นยำแม่นยำ
อันนี้ตาม
ไหนไหนไหนมาเบิ่งหนู โอ้ยไปเอาแยงไปลูกไป
เฮ้ยอีป่าไปเอา
ไปไปเอาไปน้อย แม่จ้าง20 บาทไป
โอ้ย
โอ้ยอุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตาย
แน่นอน
นั่นนั่นอันนี้นะอันนั้นป้าเมฆนี่เนี่ยฝาวลงเขาป้าเมฆแก้วเข้าเขาก็น้อย ไปเร็วๆไปเอาไป
ไปเอาคู่เร็วเอ้ยก็ไป
ไปให้ไปพร้อมเดียวรู้ปะ
เออห้าไปเอาพร้อมเดี๋ยวเนี่ยลงเถอะป้าเมฆแก้วสักคน
กูละเป็นลมแล้วมันนี่นะไปให้ไปเอาคู่ไปรู้ปะ
ไปเร็ว
เอาถุงแยงเด้อไป
ของท่านน่ะได้หลาย
ๆเออได้หลายแล้วป้าเมฆแก้วข้าวเอาสักก้อน
ตามของท่านน่ะ
กลับไปไปน้ำเดียวนะไปเร็วๆเร็วๆไปเอาแยงไปเร็วๆไปน้ำเดียวเลยซองไว้น้องนะ อยู่เถง มีอย่าไปผ้าเขาเหอะฉันเลยละบอกว่าเฮ้ยป้าเมฆเกี้ยวป้าเมฆเกี้ยว นี่ หลาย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  เดี๋ยวโตไปเนาะค่ะเนาะ นี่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 ต่อนะคะบันนี่ เลนลัดมานี่นี่น้อยนี่เออมานี่เลย
เบิ้งกะละมามีเขาเข้าแล้วเบิ้งนี่
โอ้ผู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 ้มัวมันมัวมัน เอาได้บ่ได้บ่
ขวานนี่มันอยู่ตัวนี้ขวาน
เพิ่นน่ะนะอยู่เนาะเอาถอนน่ะมันเต็มบ่ออยู่
สูปลาซิวนะโมโม
นี่กูเอามีเป็น ตัวใหญ่ทีเดียว
นี่ สองคนพากันเอาปลาเด้อบัดนี้เด้อ มาเกี่ยวข้าวก็เอาปลากันได้อบัดนี้ โอ้ย ปลาคอนแจหน้านี่นี่ ไปบ่ได้หนูนะ คันหนูงมได้หนูลงแล้ว
มันล้ม
ตีนเขาเป็นแผล โอ้ โรคมันมีดีเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
เดี๋ยวคงงมเอา
นี่ เอาคือเปะแล้วอันนี้พัด ไปเอาเทซะ เพิ่นเอาแยงเขา เอาแยงเขาป้าแมกแล้ว
เขาจับกระปุก
โอ้ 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 ตีนกัน
ดูซิสู
ตี
เจ้ารัดถ้าตีนเจ้าน่ะมันไป
สู สูนายดูซิกันเบิ่งนำนี่
เบิ่งแล้วไหม นี่ อ้าว เพิ่น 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 เพิ่น
เจ้ามีต้องปลาดุกนะ
ปลาดุก ปลาดุก เดี๋ยวพี่เพิ่นมันมาพี่แล้วพี่ เออ แม่นความอีป่ายเห็นละ หลายแต่ เออโห ปลาดุก เบิ่งเด้อหน่อยเด้อ
บ่ต้องงมปลาดุกเนาะ
มันปลาดุกทั้งเบิดลูก
อ๋อ นี่หมองคันก็ได้นะ
อะไรนะ
<laughs> เบิ่งได้เตะเกลียวว่าถอนได้นี่ เออ
ไม่ได้อยู่เท่าไหร่นะบุญนะ
ปลาเมื่อปลายเอ้ย เอามาปลาดุกทั้งเบิดลูก มีต้องงมพี่ มางมบ่อน้อยพี่สุนะพี่ พี่ พี่ พี่
ได้ปะ
เออ ได้ ไปหาเบิ่งหนู โอ้ย งมบ่เลยแม่ ปลาทั้งเบิดแล้วหนูมื้อนี้กะ โอ้ ปลาดุก โอ้ ปลาถอนครับ <laughs> เสื้อถุงแยงได้นี่
ป้าถอนกับหลานๆ งมปลา
<laughs> โอ้ ภาพสอง ภาพสอง โอ้ย ขี้ตมเฮาตีนแล้วบัดนี้ เทวดาเนี่ยเอ้ย ป่นแม่เติ้นเอ้ย ปลาดุกทั้งเบิดผู้ หลังอยู่ไวๆ อยู่นั่นนะ แล้วปลาดุกยังตอดมือกันนะ เอ้ยแย้ม เพิ่นเอาเสื้อแยงแล้วเอานั้นเถอะ เอ้ยแย้มเสียคู่ได้จะได้คู่
คู่มันกระดองออกเลยสิ
เอาเสื้อแยงเสียเฮานะ เพิ่นเอ้ยแย้มเสียคู่นะ
โอ้ยแย้ม
โทษเด้อติ
โอ้โห ก็ลบมันเลยเฮ้ย
<laughs> โอ้ย ไปยังงมเด้อลูกเด้อ ปลาดุกทั้งเบิด อย่ามันปักมือละ โอ้ ได้หลาย ได้หลาย คักคัก
ปลาดุกเอ็น
แกง อุ้ย
ป่นกินกับผักแห้ง
ผู้ ผู้ ปลาช่อนตัวนี้
บอกอีเปิ้ลน้ำนะ
เออ สุขาหาละ ข้อยยังอยู่เดี๋ยวนี้นะนี่ โอ้ย ผู้หลายแท้เนาะ มองเดียวนั่นน่ะเนาะ ผู้ป้าเพิ่นเอ้ยผู้
โอ้ยอยู่พี่ก็ตั้งหลายเอารถเจ้านะ
<laughs> เอาเลยเอ้ยแยมเอ้ย
ซื้ออาหารมาเธอกินบ่มา
อันนี้เจ้าโชคเด้อค่ะ เจ้าโชคโอ้หลาย ย่านปลาดุกนี่บ่อนี้แล้วอีปลายมันเอาตีนลงนะมันต้องได้ละป่านะ มันต้องได้ป่านะงมจับจือนะ
งมเด้อ
เอาแม่กระปู เอาแม่กระปูก็เอาลูก ไปเสิร์ชแยงเลย แยงอยู่ พูน เออย่านสุดได้เย็บปลาดุกหั่นล่ะ เย็บ เย็บพัดเป็นเวนได้เฮ้ย โอ้หลายอยู่เฮ้ยทอมองเดี่ยวกับผู้
เรียนปากก่อน
<laughs> มัวมันเด้อค่ะป้าถอนกับ แอดขวานสองนาหลาน
มาช่วยทำงานกัน
แม่ไปพูนนะ
บ้านก็เรากัน
ไปแล้วแม่มันไม่ได้เพอเหลือได้ลูกว่ามันได้เท่าจุ่มนี้ละ ง้มแล้วแม่เท่านี้แล้วนี่ เบิ่งเกี่ยวเด้อเบิ่งเกี่ยว ไปแล้วแม่คาราไปก็ห้ามไปเลยเออ
ไปได้ปะ
โอ้เยี่ยงแยงด้วยนะ ป้าถอน เยี่ยงหนู โอ้ยเครื่องแยงเด้อค่ะพี่น้อง ได้หลายเด้อเอาแยงบ่พี่ เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะเกี่ยวข้าวเอาปลาค้อนเจนาเด้อค่ะเด้อ นะคะ จักตัว
สูสู ฮ่าน่าชูกระดุยกระดุยเออเออนั่นแหละ
<laughs>
ไปเลย
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะปลาเกี่ยวข้าวเอาปลาค้อนเจนาเด้อค่ะเด้อสองนาลานพูนน่ะเอาอยู่ขมุขมุมอยู่พู นะคะ สวัสดีค่ะ